สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาพ้อกับพาน Khoey Pakton นี่แหละ มื้อนี้เป็นเดือนจูนพี่น้อง เดือนจูนวันที่สิบเจ็ดปีสองพันยี่สิบห้าว่าเดือนหกปีสอง
โอ้ปลาปลา
เดือนหกวันที่สิบเจ็ดปีสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง พาแม่บ้านมาเก็บเห็ด ว่าสิเห็นเห็ดบ่แต่ว่าเคยมาเอารอบนึงแล้วตั้งแต่
ยังอันบัวน้ำมุดๆนั่นน่ะ
เดือนห้าพุ่นตั้งแต่เดือนห้าวันที่ยี่สิบปลายพญานาคตัวพญานาค
ตัวเต่าติ
มาเบิ่งพี่น้องโอ้ยอ่าอีข่อยบ่จักสิบรรยายให้หมู่เจ้าฟังนะฮะเสียงเอียงได้ยินบ่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ฮู้สิบรรยายนะมันเยอะแยะไปเบิดพี่น้องเอ้ยนะเต็มเงาเลยนะ
ก่อนก่อนคุยกับบ่เคย
งวดนี้ออกหลายขนาดออกหลายอีหลีงวดนี้เห็นบ่งวดนี้เห็ดออกหลายพี่น้องเต็มเงาไม้เบิดเลยนะนี่ก็จะมาเก็บเห็ดนี่นะโอ้โหเบิ่งให้เบิ่งจ่าๆเลยพี่น้องเก็บไปหนึ่งพี่น้องโอ้ยเบิ่งเอาเต็มเงาไม้พี่น้องเหลืองอลามไปเลยนะโอ้ยเอาเต็มเบิดได้เงาไม้เนี่ยเห็นปะเต็มเงาไม้เลยนะขึ้นมาฮอดพี่เลยล่ะฮอดพี่แต่ว่างวดนี้อันน่ะขอนเนี่ยขอนมันล่มทางปลายนี่มันบ่โอ้ยทางปลายบ่ออกพี่น้องโอ้ยกำลังจะออกทางปลายกำลังแตกนี่มาเอาหมดแล้วนี่นี่ทางปลายกำลังแตก
คนไทยก็ได้
เดี๋ยวเอา เนี่ยกำลังกำลังแตกออกอุ้ยกำลังแตกทางปลายนี่ประมาณสามสี่มื้อวันศุกร์มาเก็บได้เลยนี่เห็นปะปลายนี่บ่ได้งวดนี้พี่น้องอยู่ขอนนี้บ่ได้ประมาณสามสี่มื้อจะจะมาเก็บแต่
โอ้นี่ตัวนี้กำลังสิขึ้นนี่เห็นบ่อือ
อืมเต็มเลย
บัดเพิ่นใหญ่จักสิเป็นจั่งใดเนาะ
พาแม่พาแม่บ้านเบิ่งเบิ่งเรามาเก็บเห็ดได้ไหมเอ้ยเก็บเห็ด
โอ้
เอาเก็บแล้วไหม
ยมันเป็นมาบานปะเบิดแล้วผัว
เอาเมื่อวานนี้ดอกน้อยๆนึงแต่มื้อนี้ดอกบางใหญ่แล้วเมื่อวานนี้ดอกน้อยๆนะเอามันฮ้อนแห้งแล้วมันขึ้นหลายนะเอาเก็บเก็บเก็บไปเบิ่งในบ้านเราเก็บพักไปเออเก็บเห็ด
เออ อือ มันขึ้นฟ้าไปแล้วเนี่ย มันเป็นบ่เหนียวแล้วเฮ้ยเอาถ่ายรูปให้ แล้วเขาสิว่าบ่เชื่อ
เอาเมื่อวานนี่มา เมื่อวานนี่ดอกน้อยๆหนึ่ง
จักหน่อยคนสิว่าบ่เชื่อว่าบ่มี
เนี่ยนะ
อือฮึ
เอาบ่เชื่อก็อย่าแล้วถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้ เอาเก็บ
อือ ถ่ายให้แหน่ โพดโพอีหลีแล้ว โอ้ อันนี้มีแนวกิน ป๊าด สะออนเนาะ ป๊าด สุดแต่สะออนเอาแท้ว่า
วิดีโอบ่
อืม
จะได้ว่าวิดีโอนะ มีแต่รูปเว้ยนี่นะ
จิ้มไว้ดิ เอามือจิ้มไว้ เจออีกแล้วพี่น้องแม่นบ่
เดี๋ยวๆๆให้
ถ่ายแล้ววะ จิ้มไว้ จิ้มไว้
บ่ได้
เอายันไว้ดิ
เอาโพสต์ค่อย
ป๊าด
เมื่อวานนี้ดอกนี้นะ
เบิ่งเอามาดูโฟนข้อยนะมาแม่ งามคนนี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง มาเจออีกแล้วรอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่ งามพี่น้องพุ่นน่ะป๊าดโถ่ๆๆๆของแท้ อ้าวผู้ใดซ้ำ
บ่ได้ละเอานี่นะเมียโอเค เอา
มาทางนี้อีก
พอพอพอนำบ่เรื่องตัวนั้น
ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้ฮะ
เอา เอามามามา มาโฟนหามาจักหน่อยเฮีย
เอามีดมา
เอา เอาถ่าย
หือ
ถ่ายเอา
อ่าจะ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 
มื้อนี้เราบ่กล้าเว้าดังยัง
เห็ดคนดูเห็ดคนดู บ่กล้าเว้าดัง
คนสิรู้
คนสิได้ยิน เขาบ่เชื่อบ่เชื่อ เอา
อันนี้หักก่อน เอาเลยอันนี้มันเป็นยังไง อ๋อ อ๋อ ยันเพิ่นบ่เชื่อ มาสิ เอาใส่ก่อน
ย้านคนบ่เชื่อบ่
เอาข้างนั้นวะ เอาตัวนั้นก่อน
มือบ่แหละวันนี้บ่ได้ใส่ถุงมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม บ่ใส่มือปาดมัน
โอ้ยหมุน
sorry เอาไหมเอาไหม
หมุน
มอดก่อนแม่เว้ยเนาะเอาไปต่อใส่กัน
คือว่ามีดปาด คือว่ามีดปาดเอาอะ
บ่ใส่มีดบ่ใส่มีด
เราจะบ่ใส่มีด พูดนะโอ้ยไปดึงเอาแบบนี้เลยวะ
ใส่มีดจ้ะ
มีดตัดเอาง่ายก่อน
ไปสร้างมันดังเด้
นึกว่า บ่เกี่ยวกับมันดังนะ อัน เป็นคอนโดคอนโดเลย เป็นเนาะ เป็นคอนโดเลยเนาะพี่น้อง นี่เห็นไหมคนป่า ป่าดอนเป็นคอนโดคอนโดเลย
โอ้โหโยมนี่ <laughs> โยมนี่นะ
อ่าใช่ป่ะ โอ้โหตัว เบิ่งเราปาดเอาได้เนี่ย
อืมปาดปาดเอา มันจังมีเสื้อมันอยู่นี่เนาะ
อืมปาดเอา
เอาปาดเอานะ อันตัวค่อยดึงหันมันบ่ได้เสื้อเสื้อมันบ่อยู่
ปาดเอา ปาดเอาแล้วเหลือเหลือนั่นไว้เห็นปะ
เหลือเสื้อเพิ่นไว้
เออนะ
นะเอาทางเทิงนำ
เอาทางเทิงปะเนี่ยเอา ทางเทิง ใจเย็นๆนี่นะ